สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำวิดีโอแนะนำเพจของร้านสกรีนเสื้อตามใจนะครับ ปกติแล้วเวลาเราเล่นเฟซเราก็จะมีเฟซส่วนตัวปกติแล้วก็จะมีแฟนเพจด้วยนะครับสำหรับร้านสกรีนเสื้อตามใจของเราก็จะมีแฟนเพจเหมือนกันนะครับคราวนี้เรามาดูร้านค้าในแฟนเพจนะครับว่าวันนี้เราเข้าดูยังไงบ้างมี product อะไรใหม่ๆบ้างนะครับผม สมมติเราอยู่หน้าเพจของเรานะครับแล้วเราก็ หานะครับเพจของร้านสกรีน เฟซบุ๊กของร้านสกรีนเสื้อก่อน คือ leeflex นะครับ สกรีน ถ้าเกิดว่าเราดูบ่อยๆ มันก็จะมาขึ้นมาเองนะครับ เป็นรูปผมกับแฟนนะครับ ตรงนี้ แล้วกดลงไปนะครับ อันนี้ก็จะเจอ ถ้าเกิดใครเป็นเพื่อนเราก็จะเจอ เพจของผมนะครับผม แต่ถ้าเกิดใครไม่เจอนะครับ ให้เจอแฟนเพจเลยก็คือรูปเสื้อตัวสีเหลืองรูปนี้นะครับ มันจะมีชื่อเพจแล้วก็เบอร์โทรอะไรเรียบร้อยก็เราก็คลิกเข้าตรงนี้ก็ได้ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาคลิกร้านค้านะครับ เราก็จะเห็น สินค้าของร้านนะครับ พร้อมราคาด้วยนะครับ อันนี้ก็ให้ดูเป็นแบบคร่าวๆนะครับ เราสนใจสินค้าตัวไหน เช่นผมจะดูหมวกติดกำมะหยี่ก็จะมีตัวอย่างรูปนะครับ มีเบอร์โทรให้เราติดต่อ มีข้อความนะครับ แล้วก็ราคาคร่าวๆนะครับ ใครสนใจยังไงก็สามารถเข้ามาดูกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ